สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ พระเจ้ายังคงเป็นพระเจ้าองค์เดิม ที่เกลียดชังความบาปและโกรธจนต้องการจะทำลายมนุษย์ทุกครั้ง แต่เพราะพระเจ้าเป็นความรัก พระองค์จึงยับยั้งความต้องการของพระองค์ ด้วยพระเยซูที่ยอมสละพระองค์เองมาเป็นมนุษย์ เรื่องราวในวันนี้ โมเสสพาคนอิสราเอลที่ออกจากการเป็นทาสรุ่นที่สองได้รู้และจำให้ได้ว่าพ่อแม่ของพวกเขาได้ทำอะไรไว้กับพระเจ้าบ้าง พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่เก้าข้อหก เพราะฉะนั้นท่านพึงทราบเถิดว่าที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแผ่นดินดีนี้ให้ท่านยึดครองนั้น ไม่ใช่เพราะความชอบธรรมของท่าน เพราะว่าท่านเป็นชนชาติที่หัวแข็ง โมเสสอยากให้เขารู้และเข้าใจว่าที่พระเจ้าประทานดินแดนนั้นให้ ไม่ใช่เพราะความดีของพวกเขา โมเสสจึงบอกย้ำพวกเขาอีกครั้ง และจบลงด้วยคำที่พระเจ้าตรัสบอกโมเสสว่า คนอิสราเอลเป็นคนดื้อหัวแข็ง พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่เก้าข้อเจ็ด จงจำไว้และอย่าลืมว่าท่านได้ทำให้พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงพิโรธที่ในถิ่นทุรกันดาร ตั้งแต่วันที่ท่านออกจากแผ่นดินอียิปต์จนกระทั่งพวกท่านมาถึงสถานที่นี้ พวกท่านมักกบฏต่อพระยาเวห์อยู่เรื่อยมา โมเสสได้เล่าเรื่องราวหลายเรื่องที่พ่อแม่ของเขาทำได้เป็นการยั่วยุให้พระเจ้าโกรธจนพระเจ้าต้องการจะทำลายพวกเขา ในพระเจ้าของพระเจ้าได้เรียกการกระทำนี้ว่าเป็นกบฏ พี่น้องครับขอพวกเราจะหยุดสิ่งนั้นที่ทำอยู่ เพราะเราจะถูกนับว่าเป็นกบฏ เมื่อหมดเวลาคนกบฏจะต้องถูกลงโทษเสมอ ให้เราคิดถึงและรู้ว่ามนุษย์อย่างเรายังยั่วยุความโกรธของพระเจ้าอยู่ พี่น้องครับ โมเสสได้เล่าเรื่องราวที่พ่อแม่ของเขาทำ ซึ่งเป็นไปได้นะครับว่าคนที่ฟังอยู่นั้นยังไม่เกิดเลย เรื่องราวแรกที่โมเสสเล่าคือพวกเขาได้สร้างรูปเคารพไว้กราบไหว้ครับ เมื่อโมเสสเข้าไปเฝ้าพระเจ้าเพื่อรับถ้อยคำคำสั่งต่างๆจากพระเจ้า สี่สิบ วัน สี่สิบ คืน พวกเขาก็รู้สึกหวั่นไหว และคิดว่าโมเสสจะไม่กลับมาแล้ว จึงรวบรวมทองคำที่นำออกมาจากประเทศอียิปต์และขอให้อาโรนทำเป็นรูปวัวทองคำสำหรับกราบไหว้ พระเจ้าโกรธอาโรนและประชาชนอย่างมากนะครับ แม้ว่าตอนนั้นพวกเขาจะไม่รู้ว่าพระเจ้าสั่งว่าอย่ามีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากพระองค์ และอย่าทำรูปเคารพสำหรับกราบไหว้ พวกเขาก็ทำในสิ่งที่พระเจ้าเกลียดชัง และถือเป็นการยั่วยุให้พระเจ้าโกรธอย่างมากนะครับ พระเจ้าพระเจ้าบันทึกว่ากฎเกณฑ์และกฎหมายนั้นมาจากพระเจ้าโดยพระหัตถ์ของพระองค์เองนะครับ พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าให้รีบกลับมาดูประชากรของพระองค์ เพราะว่าเขาเสื่อมทรามไปแล้ว แต่หันไปสนใจพระอื่นอย่างรวดเร็ว ซึ่งสิ่งนี้ทำให้พระเจ้าโกรธพวกเขาอย่างรุนแรงนะครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่เก้าข้อสิบเก้า เพราะข้าพเจ้ากลัวพระพิโรธและความเกรี้ยวกราดอย่างรุนแรง ซึ่งพระยาเวห์ทรงมีต่อท่าน จนถึงกับจะทรงทำลายท่านอยู่แล้ว แต่พระยาเวห์ทรงฟังข้าพเจ้าในครั้งนั้นด้วย พี่น้องครับ โมเสสที่อยู่ใกล้พระเจ้า สัมผัสได้ถึงอานุภาพความโกรธของพระเจ้าว่ารุนแรงขนาดไหน ถึงกับออกปากมาว่าเขากลัว พี่น้องครับ พระเจ้าสร้างให้เราเองเป็นพระฉายาของพระองค์ มนุษย์จึงสะท้อนถึงความเป็นพระเจ้า พ่อ พ่อก็มีความรัก ความเป็นห่วงลูกของตัวเอง พ่อจะใจดีเสมอกับลูกที่รักและเชื่อฟัง แต่ลูกก็ต้องรู้ว่าพ่อก็น่ากลัวมาก ถ้าลูกไม่เชื่อฟัง พี่น้องครับ เรื่องราวนี้สะท้อนถึงพระสัมมาเจ้า ซึ่งพระองค์เองมีสิทธิอำนาจในการตัดสินใจในการทำทุกอย่างกับคนของพระองค์ เพราะพระเจ้าเป็นพระผู้สร้าง พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่ง และต้องการให้ทุกสิ่งเป็นไปตามความต้องการของพระองค์ พี่น้องครับ ขอพระเจ้าเมตตานำให้เรารู้ว่า พระเจ้ายังคงเป็นพระเจ้าองค์เดิมที่เกลียดชังความบาป และการกระทำบาปนั้นถือเป็นงานกบฏ คือการทำในสิ่งที่พระเจ้าไม่ชอบ และการทำในสิ่งที่พระเจ้าไม่ชอบนั้น ถือเป็นการยั่วยุให้พระเจ้าโกรธ สำหรับคนอิสราเอลเขามีโมเสสที่คอยยับยั้งความโกรธของพระเจ้า สำหรับเราขอบคุณพระเจ้าที่เรามีพระเยซูคริสต์มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดจากความโกรธของพระเจ้า พี่น้องครับ ขอเราอย่าเพลิดเพลินไปทำในสิ่งที่พระเจ้าเกลียดชัง เพราะเมื่อหมดเวลาเราจะถูกนับว่าเป็นกบฏ และไม่มีกบฏคนไหนที่ไม่ถูกจับมาลงโทษ ในความคิดเห็นของผมนะครับ โทษของกบฏน่าจะหนักกว่าโทษของศัตรูปกติอีก ขอให้พวกเราจะยังคงเรียนรู้ ใส่ใจ ระมัดระวังที่ทำตามถ้อยคำ กฎเกณฑ์และกฎหมายของพระเจ้าทุกประการ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักเรา เราจึงตอบสนองต่อถ้อยคำของพระองค์ด้วยความรักเช่นกัน พี่น้องครับ พรุ่งนี้เราจะกลับมาต่อกันกับเหตุการณ์ที่คนอิสราเอลยั่วยุให้พระเจ้าโกรธที่มัสสาและที่ขิบโรธหัตถาอาวา พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เป็นความรัก และพระองค์มีพระเมตตามาถึงเราเสมอ เรายกย่องและสรรเสริญพระองค์ที่พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์เป็นพระเจ้าพระผู้สร้าง สิทธิอำนาจทั้งหมดเป็นของพระองค์ และพระองค์ต้องการให้ทุกอย่างที่พระองค์สร้างนั้นเป็นไปตามวัตถุประสงค์และความต้องการของพระองค์ เราขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้ชีวิตของเรามีพระเยซูเป็นผู้ยับยั้งความโกรธนั้น ขอพระเจ้าเมตตาผ่านทางความเชื่อที่เรามี เราจึงได้รับการบังเกิดใหม่ และขอพระเจ้าเมตตาที่การบังเกิดใหม่นั้น จะไม่ทำให้เรายั่วยุความโกรธของพระองค์ด้วยการทำในสิ่งที่พระองค์ไม่ชอบ ขอพระเจ้าเมตตาและทรงโปรดยกโทษให้กับพวกเราทุกคนด้วยพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระเจ้าเมตตาและนำให้เรารู้ว่าพระองค์ทรงรักเราที่สุด และขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะรักพระองค์อย่างสุดใจเช่นกัน ที่เราจะใส่ใจต่อถ้อยคำของพระองค์ และเราจะระมัดระวังที่เราจะเชื่อฟังทำตามความต้องการของพระองค์ เราจะหยุดความต้องการของเรา ขอพระวิญญาณพระองค์จะยับยั้ง ที่เราจะหยุดยั่วยุให้พระองค์โกรธ ขอทรงโปรดเมตตาเราทุกคน ที่เราจะไม่ตั้งใจที่จะเป็นกบฏต่อพระองค์ เพราะเรารู้ว่าโทษของคนกบฏมีเตรียมรอไว้แล้ว ขอพระเจ้าเมตตาที่จะใส่ใจเชื่อฟังทำตามถ้อยคำของพระองค์ทุกประการ ขอพระเจ้าเมตตาเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ